ตอนนี้เรามาวัดพระธาตุแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนั่งเรือไปที่ท่ามหาราชเนาะแล้วก็ไปฝั่งตรงข้ามเนาะ
จากคลิปที่แล้วนะคะอันนี้ก็คือมาต่อกันเป็นวันเดียวกันนะเหนื่อยมาก
ตอนนี้เรากำลังอยู่บนเรือแล้วนะคะกำลังนั่งเรือไปฝั่งตรงข้าม Fahren wir im วังหลัง Market Wie fühlst du dich jetzt?
Gut. Ich habe keine Angst, wenn es schaukelt.
มิกกี้มาไทยรอบเดียวได้ขึ้นทั้งเรือ ตุ๊กตุ๊กรถเมล์ BTS ขึ้นทุกอย่างไปเลยนะ
มาถึงก็เอาก่อนเลยมาซื้อน้ำส้มกินนะ อร่อยไหม
Kalt.
Gut oder?
Ja, richtig gut. อร่อย
เดินไปสายตาก็สอดส่องนะ เจอขนมปังร้านขนมปังเจ้าดังก็เลยแวะซื้อนะคะ จริงๆซื้อหลายอย่างแหละซื้อจนกินไม่ไหวเลยแหละ
อันนี้ผู้ชายบอกว่าเหมือนเบอร์ลินเนอร์ Was denn?
Schatz, das will ich mal probieren.
Wieso?
Ja. Mit Schwein und Curry.
Ja. Deutsche Mann kaufen Brötchen.
อันที่เป็นชูครีมเราว่าอร่อยดีนะ ที่มันมีไส้ข้างในอะแต่ว่าตัวขนมปังหมูก็ธรรมดานี่เป็นร้านเจ้าดังเนาะแล้วฝั่งตรงข้ามมีลูกชิ้นทอดขายแฟนเราบอกว่าเหม็นอะไรอะเหม็นมากเลยลูกชิ้นปลาทอดเราบอกว่าถ้าเดินผ่านมันก็เหม็นแล้วแต่ถ้าซื้อกินอะกินเข้าไปอยู่ในปากมันก็จะไม่เหม็นแล้วเมื่อกี้ก็มีลอดช่องวัดเจดขายแต่คนมุงอยู่เราไม่เห็นเพิ่งมาเห็นตอนตัดคลิปเนี่ยถ้าเห็นเราซื้อไปแล้วแล้วก็อันนี้เป็นข้าวแต่นนะคะ
Willst du wieder essen?
Ja, gerne.
Nee. ไม่มีที่นั่งก็เลยมาหาเอาที่นั่งตรงนี้เนาะกินก๋วยจั๊บด้วยแล้วก็ นั่งด้วย
ร้านนี้อันที่เป็นยำเราว่าอร่อยเลยนะรสชาติใช้ได้เลยครั้งหน้าไปก็อยากจะกินอีกนะคะ
นี่มากินก๋วยจั๊บยวน หาที่นั่งด้วยแหละ มันอยากมีที่นั่งเย็นๆ Probierst du mal.
Was denn?
Eigentlich die Salat da vorne ist ein bisschen scharf, ne, für dich.
Ich habe gar keine Stäbchen. Typisch Thai.
<laughs>
Hm?
เผ็ดไหม
Ja,
Scharf.
ein bisschen. Ich glaube, du hast schon schärfer gekocht.
Ich habe nie schärfer gekocht.
Ist das Tofu?
Nee, das ist Schweine, so wie mag ähnlicher wie Schweine, Hackbällchen, aber andere Form. Deine auch. Deine, was du bestellst auch.
Ach so, gar keine richtige Wurst.
Nee.
Hm?
Schmeckt?
Hm?
Ist gut. Aber bei der Wärme wäre mir das jetzt zu... Also wäre das nichts mit der Suppe.
Ja, du sitzt doch im Couch.
Ja, aber dann es heizt trotzdem so auf. Das mit dem Salat ist dann besser. Schön frisch.
ชวนผู้ชายกินก๋วยจั๊บยวนผู้ชายไม่กินผู้ชายบอกมันร้อน อร่อย อร่อยไหม
Oder ich mag.
Nicht so scharf für dich.
Ne?
Du hast schon viel geübt. Ich denke, zum Beispiel, wenn du noch nie bei mir gegessen und dann essen mal die, ich denke, zu scharf für dich.
Ja, ich glaube auch.
Weißt du, wie viel kostet hier?
40 Baht, 1 Euro.
55.
Ach, 55. Ach, die Portion war 40 Baht.
Wenn in Deutschland die bestimmt mehr aussehen, oder?
Na, 5 Euro, 6,
Ach so, ja.
8.
Diese kleine auch. Kleine Portion.
Ja, aber nicht mehr als 10.
Ja?
Mhm.
อร่อยไหม Was hast du verschluckt?
Aber ich mag. Ja?
Verschluckt oder was?
Schluck auf.
<laughs>
Ist auch ein bisschen scharf.
มื้อนี้หมดไป200เองนะทุกคน กินกันเรียบ อร่อยมาก ยำอร่อยมาก แนะนำ
Sind meine Lippen auch wieder so schön rot? Aber die brennen.
กินเสร็จเราก็เดินต่ออีกนิดหน่อยนะคะ ไม่รู้จะซื้ออะไรคือมันอิ่มอ่ะ อยากซื้ออยากกินทุกอย่างเลย แต่ว่าท้องมันไม่ไหวนะ ก็เลยนั่งเรือข้ามฟากมานะคะ มาที่วัดอรุณนะคะ มาซื้อไอติมกินเนาะ ค่าเรือก็แค่30บาทเอง นั่งได้หลายเที่ยวด้วยนะ จนกว่ามันจะเลิกวิ่งอ่ะ เรือมันน่าจะเลิกวิ่งประมาณ2ทุ่มนะ เรือที่เราซื้อตั๋ว แต่ว่าต้องเก็บตั๋วไว้ด้วยนะ
อร่อยไหม
Hi Marc.
ไทยที
Hm? Hi Thea, alles gut?
อร่อยนะทุกคนแต่ว่าแพงไปหน่อย
ไม้ไอติมเขาจะมีเหมือนคำทำนายเหมือนเป็นคติประจำใจอะไรแบบนี้ให้เราด้วยนะ
Hier sind wir Wat Arun, Arun Temple ist sehr berühmt hier in Thailand. Viele Leute kommen hier. Willst du oben gehen? Ja.
Ja?
Gehst du allein, war ich hier.
Was?
<laughs>
ตอนแรกกะว่าจะใส่ชุดไทยกับผู้ชาย แต่ว่าเราไปตะลอนกันมาทั้งวันนะมันเหนื่อยมาก แล้วมันยมร่างกายมันเหนียวไปหมด ไม่อยากจะเปลี่ยนชุด ไม่อยากจะถอดใส่อะไรแล้ว แล้วผู้ชายก็ไม่อยากใส่ชุดเช่าด้วยนางกลัวเรื่องของความสะอาดอะไรเงี้ย แต่เราก็บอกว่าเขาก็ซักอยู่นะ ก็เห็นบางร้านเขาก็บอกว่าซักตลอดอะไรเงี้ย ก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไร คนอื่นเขาก็เช่ากันเยอะแยะเนาะ แต่ก็ดีแล้วแหละ ได้ไม่ต้องไปเปลี่ยนถอดชุดถือของอะไรพลุงพลังด้วยเหนื่อย
เมื่อกี้มีคนไทยคนหนึ่งเขามาทักเขาบอกว่าแบบเออเดนน้องที่ทำคลิปวิดีโอใช่ไหมอะไรเงี้ย แล้วพี่เขาบอกว่าน้องเขาพูดประมาณนี้แล้วนี่ก็บอกว่าได้ แล้วก็กำลังยิ้มให้กล้องอยู่ได้ก็คือบอกนึกว่าเขาอ่ะจะให้เราถ่ายรูปให้เขาเราก็เลยบอกได้ แล้วเขาก็เดินไปเลยบอกว่าเออน้องที่ทำ TikTok หรือเปล่าเราก็บอกว่าใช่อะไรเงี้ย ถ้าเกิดพี่เขาดูอยู่ก็คือ <laughs> ที่เราบอกได้คือถ่ายรูปให้ได้ นึกว่าเขาจะชวนให้เราถ่ายรูปให้เขา สรุปก็คือเขาก็เดินไปเลย แล้วก็บอกว่าเออแบบน้องทำ TikTok ใช่ไหมอะไรเงี้ยแล้วก็เดินไปเลย ก็เลยไม่ได้คุยต่อเพราะว่าเราถ่ายรูปแย่งกันถ่ายรูปที่วัดอรุณอยู่ไงคนมันเยอะก็เลยต้องแบบว่าต่อสู้กันนิดนึง เดี๋ยวตอนนี้ก็คงเดินรอบๆนี้แล้วก็อาจจะไปเข้าห้องน้ำแล้วก็เดี๋ยวจะเตรียมตัวไปกินข้าวที่ร้านที่เราจองไว้นะคะ ชื่อร้านหอสมุด หอสมุด Kannst du sagen?
Was?
หอสมุด
Horsamut.
<laughs> Das Name vom Restaurant, das ich gebucht habe.
Ach so, stimmt, ja. Ja, hast mich beobachtet.
Bist du erschöpft heute?
Nee, geht. Nee.
Zu viel laufen, oder?
Ja, kann das.
Ich kann nicht. <laughs> ถามผู้ชายว่าเหนื่อยไหมผู้ชายบอกได้อยู่เดินได้นี่บอกเออฉันเดินไม่ได้ฉันเหนื่อย เหนื่อยซักสู้
Nee.
เก่งมากเก่งมาก
Nee. Na, es war noch nicht perfekt.
Schön, ne?
Ja, schön. Nur so viele Leute.
Willst du nicht traditional Thai Kostüm anziehen?
Nee,
Warum nicht?
sieht so warm aus.
<laughs> Ich habe auch keine Lust an und aussehen, wenn überall an die Körper so klebt.
Nee, da hab ich auch keine Lust, mich umzuziehen, nee.
จริงๆกิจกรรมที่วัดอรุณนี่มันก็ไม่ได้มีเยอะอะไรมากมายนะ คือแบบแค่ไปถึงเดินถ่ายรูปมีซื้อไอติมนิดหน่อย ของฝากอะไรก็ไม่ได้แบบว่าโดดเด่นอะไรมากนะสำหรับเราอะนะ แล้วก็เลยเดินไปนั่งตรงคาเฟ่ คาเฟ่มันก็มีที่เดียวแหละมากี่ครั้งก็ต้องนั่งตรงนี้แล้วเราก็สั่งน้ำดื่ม
จริงๆ อยากตัดคลิปให้ทุกคนดูเรื่อยๆนะ แต่ว่าไม่มีแรงจริง ถ้ามีเวลาจะตัดให้จริงๆ อยากลงแบบว่าเป็นอะไรนะ เป็นแบบ real time อะเป็นคลิปวันนี้ลงพรุ่งนี้อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าทำไม่ไหว Kannst du verstehen?
Alles.
เก่ง ที่คาเฟ่ในวัดอรุณนะคะ เพราะว่าร้านที่เรานัดไว้อะมันเย็นนะ เรายังมีเวลาอีก
ก็นั่งคุยกันนะถ่ายรูปถ่ายอะไร คือกิจกรรมวันนี้ก็ประมาณนี้แหละ ชมวัดดูเมืองนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย คิดว่าฝรั่งน่าจะชอบแต่เราอะเหนื่อย ยม
Ja.
อร่อย Wie war heute?
Schön. Viel gesehen.
Welcher gefällt dir am besten?
Ja, gut, die Tempel waren an und für sich ja relativ ähnlich.
Mhm.
Der riesige Buddha war eigentlich schon
Die liegen oder wie?
krass. Der liegende, ja.
วัดพระเชตุพน ich denke das.
Ja, dass da so ein großer Buddha überhaupt gebaut wird, das fand ich schon. Ansonsten die Bauweise ist ja relativ ähnlich von den Tempeln und von dem
Ich habe immer das Gefühl, wenn ich in Deutschland reise, Neuschwanstein und woanders alles sieht gleich aus.
Palast. Ja gut, die anderen Schlösser, ja, ist alles ähnlich.
Ja, ich finde das Ähnliche,
Ja.
kein Unterschied.
จริง จริง เดี๋ยวเราก็เนี่ยแหละนั่งพักอยู่แถวนี้แล้วก็เดี๋ยวจะไปร้านอาหาร มันนั่งเรือไปแค่ 9 นาทีไงก็เลยไม่อยากจะรีบไปนะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าร้านอาหารจะเป็นยังไง เราจองที่นั่งแบบริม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 อะ <laughs> ริมระเบียงไว้นะ Ich habe gesagt, ich habe gebucht Tisch am Terrasse.
Outside.
Outside. Schauen wir, wie das Essen dort.